สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนสวัสดีครับพบกับพี่สแตมอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะฮะโดยวันนี้พี่มีภารกิจอย่างหนึ่งด้วยความอยากได้นะครับก็เลยแบบว่าเออฉันอยากจะได้สกุชชี่อยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งแบบ เห็นหลายคนรีวิวกันมากมายแล้วก็แบบมีความอยากได้แล้วเพราะว่ามันน่ารักไงแล้วมันอยากได้มากวันนี้พี่เลยจะไปตามหากันนะครับผมโดยวันนี้พี่จะไปตามหาที่ร้านชวานะครับซึ่งน้องๆหลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันเนาะร้านชวาเนาะเพราะเป็นร้านที่แบบเออดังมากๆในเรื่องของการทำสกุชชี่นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะฮะแล้วก็ต่อจากนี้พี่ขอถ่ายด้วยกล้องมือถือนะเพราะว่าพี่ใช้กล้องโปรไงมันแบบมันใหญ่ไปมันลำบากในการพกพานะฮะยังไงก็ไปพร้อมกันเลยครับผม Let's go it
恥ずかしいな、だけど会いたいな。天気いいから理由付け誘われたデート。こんな近く君が座ってる。急いでやったメイクだもん大丈夫かな。イヤホンを片方ずつ曲を聴いた。頭がほんの
แทนกลับมาแล้วครับผมหลังจากที่วันนี้ไปที่ตลาดนัดสำเพ็งแล้วก็ได้ไปแวะร้านชบาชบาไม่ใช่ชบาร้านชวานะครับผมร้านชวาเนาะแล้วก็แบบได้ไปดูสกุชชี่แบบของแท้เพิ่งเคยเห็นเคยจับเป็นครั้งแรกซึ่งแบบโอ้ my god มันเป็นอะไรที่แบบ ฟินนุ่มละมุน พูดไม่ถูกอ่ะคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ดีๆมากก็ถึงว่าทำไมน้องๆถึงชอบสะสมกันนะแล้วก็พี่แบบเห็นปุ๊บนี่แบบโอ้โห สุดก้อยเพิ่งเห็นของแท้ครั้งแรกมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าพี่ต้องสะสมบ้างละตอนแรกเนี่ยพี่กะจะไปซื้อรุ่นนะรุ่นอะไรรุ่น Bunny Cafe ไงแต่ไปปุ๊บมันไม่มีซะงั้นเออพี่ก็เลยได้มาตามนี้นะฮะเดี๋ยวจะมารีวิวให้น้องดูนะครับว่าวันนี้พี่ได้อะไรมั่งพี่ได้มาสี่ชิ้นนะฮะผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มมาจากชิ้นแรกนะครับก็คือชิ้นนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ mini bun หรือเปล่า mini bun ป่ะฮะรุ่นนี้เนาะรุ่นนี้ mini bun เป็นสีชมพูนะมันมีกลิ่นหอมๆด้วยแล้วก็นุ่มมากๆนุ่ม slow มากๆรุ่นนี้นะฮะ สวยอะคือแบบเป็นครั้งแรกที่ได้จับของแท้แล้วคือแบบสวยโคตรเยอะแล้วแบบโคตรนุ่มละมุนมันเป็นอะไรที่แบบโซปราโนมากชอบนะฮะอันนี้ก็เป็นชิ้นแรกที่พี่ได้มาวันนี้นะครับผมสำหรับ mini bun สีชมพูอันเล็กเนาะเอาละครับผมต่อไปนะก็เป็นนี่เลยอุ๊ยแอบแกะละก็คืออ่าแยมโรเค้กนะครับแยมโรสตรอเบอรี่นะฮะแยมโรแยมโรเป็นของเลยๆใช่ปะพี่ไม่รู้จักไม่ค่อยรู้จักแบรนด์เท่าไหร่เนาะเป็นของเลยๆเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบีบให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง คือแบบโคตร slow แล้วแบบนุ่ม คือมันไม่เหมือนของของปลอมเลยเนาะ เพราะว่าของก๊อปตามท้องตลาดอะมันจะไม่ มันจะไม่ละมุนขนาดเนี้ย อันนี้มันละมุนนีมาก คือแบบ เฮ้ย คือแบบ เออทำไมอ่ะ แต่ราคาค่อนข้างสูงเนาะ แต่ก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมราคาสูงคุณภาพมันดีจริงๆอ่ะ กลิ่นก็หอมมันอ่อนอ่ะพี่ชอบมาก คือแบบติดใจมากขออีกรอบ ต่อไปนะครับผมก็เป็นนี่เลยในชิ้นที่สามก็คือจัมโบ้โคนเย่จัมโบ้โคนงานดีงามอีกแล้วนุ่มมากจัมโบ้โคนนุ่มมาก มันไม่มีให้แกะคือมันแบบมันซีลถุงแพ็คมาแบบแน่นๆเลยแล้วแบบเราจะแกะยังไงเราก็ไม่กล้าแกะ งั้นก็ไม่แกะละกันไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ <laughs> จัมโบ้โคนนะเดี๋ยวบีบให้ดูอีกครั้งเนาะ slow มากคือแบบนุ่ม slow ไปเลยที่แบบฟินสุดๆจัมโบ้โคนพี่ก็ชอบมันน่ารักมากเลยอะได้มาเป็นชิ้นที่สามนะครับสำหรับวันนี้อะฮะความจริงมีหลายชิ้นมากที่อยากได้ทั้งแบบทั้งรุ่น bunny ฮาโลวีนอะไรเงี้ยความจริงที่พี่ไปพี่อยากได้รุ่น bunny อันนี้มีความแค้นส่วนตัวว่าแบบเฮ้ย Bunny Cafe อยากได้มากๆแต่มันหมด คือแบบเออ คือแบบอุตส่าห์เดินทางแต่เช้าแบบฝนตกรถติด bunny หมดอืมไม่เป็นไรง่ายๆก็คงสั่งเน็ตเนาะแต่พี่ก็รู้สึกว่าการที่เราได้ไปแบบซื้อเองกับที่มันสนุกกว่าใช่ปะ โอเคฮะชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือนี่เลย English Bread นะครับของ อะไรเนี่ยของ Angie หรอ Angie Lock อ่ะก็ไม่พี่ก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อแบรนด์เท่าไหร่นะน้องๆคนไหนรู้จักก็ช่วยแนะนำพี่ด้วยละกัน คืออันนี้พี่เอามาปุ๊บเพราะว่าพี่ได้จับตัว tester ของอะไรนะตัว test ของที่ร้านชวาแล้วมันแบบมันโคตรนุ่มมันดีงามมันแบบละมุนนีมากคือแบบ ก็เลยเออขอมาสักหน่อยเห็นเขาเซลล์ด้วยในประเด็นนะเออเดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนะ คือโคตร slow แล้วแบบเฮ้ยนี่เหรอที่เขาเรียกว่าของแท้ คือเข้าใจแล้วว่าเออแพงก็แพงจริงแต่มันก็คู่ควรแก่การสะสมอะต่อจากนี้พี่ขอแบบเข้าร่วมกลุ่มน้องๆด้วยนะกลุ่มสะสมสกุชชี่นะฮะโอ้น่ารักมีความดีงามมากแล้วกลิ่นอันนี้หอมโคตรเหมือนขนมปังจริงอะ อะไรเงี้ยหอมจริงขนม โคตรหอมมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยดีงามอ่ะแล้วแบบวันนี้ได้มาสี่ชิ้นหมดตัวจ้าต่อไปพี่กินมาม่าต่อสัปดาห์ยาวๆเลยอย่าบอกแม่พี่นะว่าพี่แอบซื้อไม่ได้หรอกไม่ทันละแม่ดูคลิปหมดแล้วนะฮะเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆนะฮะที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็มีอะไรแนะนำติชมได้นะเพราะว่าพี่เพิ่งมือใหม่ในการสะสมสกุชชี่เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้แต้มด้วยนะแล้วก็มีอะไรก็ทักทายคอมเมนต์บอกกล่าวเล่าต่อกันได้นะฮะยังไงเดี๋ยวเจอกันในเทปต่อไปนะฮะว่าจะไปทำอะไรกันดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย